สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ในรายการ DREAMMEE นะคะ วันนี้ก็มาอยู่กับสกินตัว Y'bneth นะคะ เป็นสกินเปรตนั่นเองนะคะ ทุกคนเป็นสกินระดับ limited limited เขียวนะคะ คลิปนี้ก็ฝากกันกดแชร์กดไลค์กดติดตามกดโปรดกระดิ่งให้เรากันเยอะนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดกิจกรรม ROV แล้วก็อัปเดตข่าวสารใหม่ๆนะทุกคน ประเด็นมันมีอยู่ว่าสกินนี้นะคะแจกฟรีแล้วก็มาพร้อมกับอีโมจิกรอบโปรไฟล์แล้วก็รูปโปรไฟล์นะคะทุกคนแจกฟรีฟรีฟรีนะคะสำหรับชาวไทยของเรานะคะ มาเดี๋ยวเรามาทำการรับพร้อมกันเลยดีกว่านะคะทุกคนอ่ะเดี๋ยวกดกลับออกมาก่อนนะแล้วเราก็กดมาตรงหน้ารวมกิจกรรมนะคะ อุ้ยหลอนตกใจนะคะ ปรับแพ็คใหม่ราคาใหม่ถูกลง และมีมากกว่า ห้าสิบ แพ็คให้เลือกเติมในเว็บ เติมไวมากเข้าภายใน ห้า นาที Golden เติมเกม เติมเกม ROV ถูกคุ้ม ยิ่งกว่าจัดโปรโมชั่น สามารถเติมได้ทั้งบนเว็บและในไลน์เติม ROV บนเว็บเร็วสุดๆ ใช้แค่ Open ไอ ดี ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ไม่มีโกงพร้อมบริการเติมเกมมากมาย เติมได้เติมดีเติมถูกทุกเกมต้อง Golden เติมเกม อย่าลืมมาเติมเกมที่ Golden เติมเกมกันเยอะๆนะคะ
ตีคลิปเลยตีเลย buff ฟ้าต้องเป็นของฉันเออแกไม่รอดแน่ buff
เฮ้ยเพื่อนทำอะไรอยู่อ่ะทำไมมี skin สวยๆที่ ROV เยอะจัง
เธออยากได้ skin สวยๆ เอาไว้เล่นใช่ไหมล่ะ เราแนะนำแฟนเพจนี้เลย แอดมินต้น ที พี เจ็ด เพจนี้ของจริงมาก ของจริงนะ ผู้ติดตามต้องมากกว่า หนึ่งแสน คน โอ้โห มี skin สวยๆ ให้เลือกมากมาย แล้วก็ราคาประหยัดสุดคุ้ม โอ้โห สบายกระเป๋าตังค์มากๆเลย โอ้โห แต่ละ skin โคตรอลังการงานสร้างนะ แอดมินต้นไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอน ดูจากรีวิวตรงนี้
สำหรับใครที่อยากมีสกินสวยๆเอาไว้เล่นนะฝากแฟนเพจแอดมินต้นไว้ด้วยนะคะ เป็น panic เอ้ย <laughs> มาทุกคนก็จะเจอกับกิจกรรมนี้นะคะ สกินฟรีผีเปรตเริ่มแล้ววันนี้นะคะ กดคลิกเข้าไปเลยอ่ะกิจกรรมนะคะก็ตั้งแต่วันที่ สิบสาม นะคะศุกร์สิบสาม โอ้โหหลอนใครเคยดูบ้างศุกร์สิบสาม นะคะ จนถึงวันที่ สามสิบ กันยายนนี้นะคะทุกคน แล้วก็ต้องทำแบบเสียงหลอนๆปะ เดี๋ยวใส่ sound หลอนๆปะตึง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 อะไรอย่างเงี้ย <laughs> มาวิธีรับนะคะ เราก็คือต้องรับอีแรงนะคะ ทุกคนเพื่อมาเปิดหารูปภาพนะคะ เปิดให้มันครบสี่ภาพนะคะ ถ้าเปิดครบสี่ภาพก็ได้รับสกินฟรีผีเปรตไปเลยนะคะ ก็วิธีสะสมอีแรงก็จะมี ก็ login เข้าเล่นห้าสังหาร monster ป่านะคะสิบตัวแล้วก็ทำลายป้อมห้าป้อม ประมาณนี้นะทุกคนง่ายๆแค่เข้ามาเล่น ROV ก็อาจจะได้แล้วแหละ เราสามารถใช้ สามร้อย ทองซื้ออีแรงได้ทุกวันนะคะเดี๋ยวเรากดซื้อไปตรงนี้นะคะ ปุ่มเล็กๆข้างบนนี้นะ แล้วกดซื้อไป อีแรงมาแล้วนะคะ ก็จะเปิดเป็นรูปเป็นรูปแบบนี้นะคะ เป็น feel แบบ story นะ เปิดให้ครบ สี่ ภาพใหญ่ สิบหก ภาพเล็กนะคะทุกคน ประมาณนี้กับอีแรงนะคะทุกคน เออ แล้วมันก็จะมีตรงกิจกรรมเช็คชื่อตรงนี้นะคะ เข้ามา login เช็คชื่อนะคะ วันอาทิตย์นะ วันอาทิตย์ก็คือ สิบห้า นี้นะคะ ศุกร์ สิบสาม สิบสี่ สิบห้า นี้อย่าลืมเข้าเกม rov กันนะทุกคน เพราะว่าแจกแพ็คเสียงด้วยนะ เออ ประมาณนี้ อันนี้ไม่เกี่ยว ก็รับเฉยๆมา ก็วันอาทิตย์นี้นะคะ แจกเป็น อีแรงอีกหนึ่งตัวนะคะ ตรงกิจกรรม login นะ ประมาณนี้นะคะสำหรับสกินพรีเพลทมาเรามาอยู่ในส่วนสิ่งที่น่าสนใจนะคะ นั่นก็คือไอเทมนะคะ ก็มีอิโมจิเอ้ยอิโมจิสามสิบวันเสียดายมากอยากได้ถาวรนะคะอิโมจิแล้วก็รูปโปรไฟล์เปรตนะคะ แล้วก็จะมีเป็นกรอบเปรต เกลียดเกลียดชื่อกรอบเปรตเนี่ย ก็จะเป็นประมาณนี้คร่าวๆนะทุกคนเออมาแล้วก็ สิบสามถึงยี่สิบสอง ก็คือได้ทุกคนแน่นอน เก็บสะสมให้ครบนะคะ หกสิบ แต้มก็ได้ไปเลย วิธีเก็บแต้มก็ล็อกอินเข้าเล่นเหมือนเดิมนะคะ ไม่มีอะไรมาก แค่อยากจะบอกว่าเป็นกิจกรรมที่เหมาะแก่ชอบมากสกินเป็ด เออ ก็จะมีประมาณนี้นะคะ กับโหมดบันเทิงก็มีเปิดตลอดทั้งเดือนเลยนะ ก็มาเล่นกันนะคะ เดี๋ยวมีโหมดใหม่มา โหมดใหม่มาทุกคนก็เห็นแบบว่าคนรีวิวกันบ้างแล้วแหละ คือเราหลอนมากอะ เออ อาจจะคนอาจจะตกใจกันนะ ก็เดี๋ยวอีกหน่อยก็คงจะชินแล้วนะคะ คลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูรีวิวสกินเปรตกันดีกว่านะคะทุกคน
Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on.